นี่ครับเป็นสวนด้านหน้าของพิจิตรานะครับชมสวนคาเฟ่ แอสอุดรธานีนะครับ ดูบรรยากาศ ที่เป็นสระน้ำ นี่ เป็นสระน้ำที่มี สะพานนะครับในการเดินข้ามไปนะครับ นี่ครับรูปที่สาวๆเขามาเที่ยวแล้วก็ชอบที่มาถ่ายภาพนะครับกับ ผ้าที่เขามีให้เช่านะครับนี่อย่างสวยงามเลยครับตามที่อยู่ในรูปนี้นะครับ ที่สวนดอกไม้พิจิตรานะครับครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศ พระอาทิตย์ก็ช่วงนี้ก็ประมาณ ห้าโมงเย็นนะครับ ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่อยู่ บนบริเวณที่มีต้นไม้นะครับก็ยังมีร่มเงาให้เราได้นั่งหลบแดดอยู่นะครับ บรรยากาศที่นั่งชม มองบรรยากาศของ สวนดอกไม้ที่อยู่ด้านล่างนั้น สวยงามมากเลยนะครับ กับบรรยากาศที่เป็นสระน้ำที่เขาใส่สี ถ้าผมมองนี้มันจะออกเป็นสีเขียวนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าอยู่ในภาพก็คงจะมองไม่เห็นถึงขนาดนั้นนะครับ นอกจากว่าถ้าเราจะมาชมบรรยากาศด้วยตัวเราเองเราถึงจะเห็นว่าความสวยงามมัน ว่าบางครั้งก็ไม่สามารถที่บรรยายด้วยคำพูดได้นะครับแต่ว่าเราก็จะมอง ให้เห็นตามภาพนะครับให้ดูตามตามภาพที่ผมที่จะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ นี่ครับบรรยากาศที่เรามองจากด้านบนนะครับ ที่อยู่บนบริเวณต้นไม้เราจะมองเห็นวิว ของสวนดอกไม้พิจิตรานะครับ อย่างสวยงามเลยนะครับ ครับในสวนดอกไม้ของพิจิตรานะครับเขาก็จะมี ดอก ดอกเหลาดอกไม้นะครับนี่ครับที่เป็นขน ปุยๆนี่ ที่เขามาให้เรานั่งถ่ายภาพนะครับ ก็สวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่ประดับกับแคร่ไม้ไผ่นะครับที่สวยงามมาก กับ ผ้า แบบผ้ามุ้งขาวๆนะครับ นี่มี หมีน้อยสีแดง นะครับสำหรับที่จะนั่งถ่ายภาพ อันนี้เขาก็มีชุดทั้งจำหน่ายแล้วก็ทั้งชุดเช่านะครับ อ่าเป็นชุดเวียดนามนะครับให้เช่าชุดละหนึ่งร้อยบาทต่อชุด ให้ถ่ายภาพนะครับ นี่ ชุดสีแดงสวยๆเลยมีหมวกด้วยนะครับ แล้วก็ค่าชมสวนดอกไม้เขาคิดสามสิบบาทต่อคนนะครับ ทางดอกไม้ก็เบาเล็กกันทัดรัดดี นี่ สีแดงหมีสีแดง เอ้ย สีแดงสดใส ตอนนี้แดดกำลัง ร่มนะครับตอนนี้กำลังร่ม ก็สามารถที่จะนั่งชมบรรยากาศของ สวนดอกไม้พิจิตรา น่าจะเป็นบรรยากาศที่ดีมากนะครับในตอนเย็น ครับเราก็จะเห็น ดอกไม้ที่สวยงามอยู่ที่อยู่ฝั่งตรงข้าม ต้องเดินสะพานข้ามไปนะครับแต่ว่าดอกไม้นั้นมีอะไรมั่ง
ก็จะมีซ้ายมือก็จะเป็นดอกคอสมอสนะคะสีชมพู
อ๋อ คอสมอสสีชมพูนะครับ
ใช่ค่ะค่ะ
สีขาวนั่นแหละครับ
ที่เห็นสีขาวนั้นก็จะเป็นคัตเตอร์ค่ะ
คัตเตอร์อ๋อคัตเตอร์สีขาวครับ
ใช่ค่ะ สีขาวค่ะ
แล้วก็อยู่ด้านหน้านี้
แล้วก็ ด้านหน้าอันนี้ก็จะเป็นคัตเตอร์ แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นมาการเร็ตค่ะ
คัตเตอร์ มาการเร็ตตรงกลาง
มาริกัสมาค่ะ
เสร็จแล้วก็ถัดไป
ถัด ก็จะเป็นเบญจมาศหลากสีค่ะ
เบญจมาศหลากสีเลยทั้งสีเหลืองสีขาวสีชมพู
ใช่ค่ะ ค่ะ
โอ้เยอะแยะเลยครับแล้วก็
ตอนนี้มาการเร็ตค่ะ จะมีทั้งสีม่วงแล้วก็สีชมพูค่ะ
มาการเร็ตเหมือน สีม่วงสีชมพูครับมอ
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วก็เป็นในขนปุยนี่ก็ดอกอะไรนะ
อ๋อดอกเลาค่ะ
ดอกเราอ๋อ
ใช่ค่ะ
เนี่ยดอกเรานะแล้วก็จะมีแพ ที่ให้คนไปนั่งถ่ายรูปเนาะนี่ดอกเรา อยู่ด้านล่างนั้น เออ นี่ครับตรงสะพานข้ามสระ น้ำนะครับ แล้วเราจะมองเห็นแพที่อยู่ด้านล่าง นะครับที่ดอกเรา ที่สวยงามมากนะครับที่เขาประดับอยู่ตรงแพนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เราได้ไปนั่งถ่ายภาพ ชมบรรยากาศที่สระน้ำนะครับ นี่ครับ ตรงที่เราจะลงแพนะครับดูแพเขาก็จะเป็นไม้ไผ่ที่ใหญ่นะครับที่อยู่ด้านล่าง ลำใหญ่ แล้วก็จะมี ด้านบนอีกลำหนึ่งนะครับมีเป็นสองชั้น เพราะนั้นแพนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะจมนะครับแพ ไม้ไผ่ไม่มีทางจมนะครับนี่นิ่งลอย โยกเยกได้นิดนิดหน่อยนะครับ เราสามารถที่จะมานั่งถ่ายภาพ นี่แล้วก็ background ตรงที่เป็นร้านเสื้อผ้านะครับอย่างสวยงามเลย ที่เราจะเห็นพร้อมกับบรรยากาศที่เป็นสะพาน โอ้เป็นบรรยากาศที่ชิลๆมากเลยครับนี่ตอนเย็นๆของสวนพิจิตรานะครับ ครับกระโจมที่อยู่ด้านหลังนั่นนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ เป็นบรรยากาศที่ตอนนี้แดด กำลังร่มเลยนะครับ ก็จะมีกระโจมอยู่สองที่นะครับ ให้เราได้ถ่ายภาพ นี่ครับอีกด้านหนึ่ง ที่เป็นกระโจมที่สวยงามมากเลยนะครับ ที่ทำจากไม้ไผ่แล้วก็มีผ้าสีขาวนะครับ นี่ครับสมบูรณ์มากเลยนะครับ ตอนนี้ก็มีผึ้งมาตอม อ่าเพื่อจะผสมเกสรดอกไม้เลยนะครับนี่ครับ ผมจะขึ้นบันไดตรงนี้นะครับ เพื่อที่ขึ้นไปยืนอยู่ด้านบนเพื่อชมบรรยากาศ มองลงมาของ อาดอกไม้ที่สวยงามนะครับ นี่ครับบรรยากาศตรงที่ขึ้นมาตรงบันไดนะครับ ถึงสิบเก้าขั้นเลยนะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มวิววิวเหมือนกัน ถึงแล้วนะครับขั้นที่สิบเก้า ครับบรรยากาศที่เป็นมุมสูงนะครับ ก็จะมองเห็น ดอกไม้นะครับที่อยู่ด้านล่างนั้น สวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินลงไปทีละขั้นทีละขั้นนะครับ เพื่อ ป้องกันการ ตกจากขั้นบันไดนะครับ ต้องเดินแบบอย่างระมัดระวัง ครับตรงที่เขาทำเป็นขั้นบันไดขึ้นไปให้เราดูในมุมสูงนั้นก็เป็นมุมอีกมุมหนึ่งนะครับที่สวยงามมาก ถ้าเกิดว่า ใครที่ไม่ได้มาเที่ยวก็คงจะไม่ได้เห็นความสวยงามนะครับถ้า ก็ดูใน ช่องของผมกันแล้วกันนะครับที่จะให้ชมความสวยงามของ ดอกไม้นะครับ จุดนี้เขาก็ให้เป็นจุดเช็คอินเหมือนกันนะครับนี่ครับ สวนดอกไม้พิจิตรานะครับบ้านห้วยเจริญอุดรธานี ครับดอกไม้สวยงามมากเลยนะครับที่ สวนดอกไม้พิจิตรานะครับ ที่ห้วยเจริญ นี่ตรงบริเวณที่เป็นดอกเบญจมาศนะครับ ที่มีสีสันหลากหลายสีสันสวยงามมากไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองสีขาวนะครับนี่ที่อยู่ด้านหลังผมนี่ ตรงบริเวณนี้ ดูแล้วก็สดชื่นดีเหมือนกันนะครับสำหรับกับกับดอกไม้ที่มีสีสันที่สวยงามอย่างนี้นะครับ ครับเป็นไงบ้างครับที่ผมพามาชมสวนดอกไม้สวยๆนะครับ ที่สวนพิจิตรานะครับ ในวันนี้สวยงามไหมครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมฝากกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิป ต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ